ชานมไต้หวันได้แล้วจ้ะ
ฉันเนี่ยอยากให้คุณเก็บข้าวของคุณออกไปค่ะ
ยังปากไม่ดีอีกนะคะ
เรื่องแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นหรอก
พากันไปพามไกลๆนะคะเพราะฉันไม่อยากฟัง ชานมไต้หวันได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณครับแม่ค้าว่าแต่แก้วเท่าไหร่ล่ะครับ
100 บาท
ฮะ แก้วเท่าไหร่นะครับ
ชานมไต้หวันแก้วละ100 บาท
โอ้โหแม่ค้า ชานมนำเข้าจากแดนสุขาวดีหรือไงครับทำไมถึงแพงจังอะ
แพงอะไรกันล่ะคะ ราคาเนี้ยถือว่าราคาปกติเลยนะ
ราคาปกติตรงไหนครับร้านค้าทั่วไปเนี่ยเขาขายชานมแก้วละ 35-40 บาทเท่านั้นแหละแถมไม่พอคุณขายบนรถเข็นข้างทางอีกขายราคาเนี้ยไม่แพงเกินไปหน่อยหรอครับ
เกินไปอะไรกันล่ะก็ที่ตรงนี้เนี่ยค่าเช่ามันแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาถามหาชานมไข่มุกชานมไต้หวันราคา10 บาท20 บาทมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ แล้วรู้ไหมใครขายเขาขายราคานี้กันทั้งนั้น
แล้วใครๆที่คุณพูดถึงเนี่ยหมายถึงใครล่ะครับผมขอดูหน้าหน่อยสิ
ก็ ไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ไงหรือไม่ก็ตามร้านคาเฟ่ต่างๆอ่ะเขาขายราคานี้กันทั้งนั้น
คุณแน่ใจเหรอครับว่าตามคาเฟ่ต่างๆเขาขายราคานี้อ่ะ
ก็แน่ใจสิ
เหรอครับผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะคาเฟ่ที่เขาเปิดในปั๊มน้ำมันมีสาขาไปทั่วประเทศเขาขายชานมแก้วละไม่ถึง80 บาทด้วยซ้ำ ผมว่าคุณขายราคาเนี้ยตั้งใจโกงลูกค้ามากกว่า
โกงอะไรกันฉันไม่ได้โกงก็ฉันบอกแล้วไงว่าที่ตรงเนี้ยค่าเช่ามันแพงถ้าไม่ให้ฉันขายราคานี้ฉันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับถ้าจะให้ผมซื้อชานมข้างทางแก้วละเป็นร้อยชานมบ้าบออะไรกันแพงกว่าค่าข้าวอีกแพงขนาดเนี้ยผมไม่ซื้อหรอกครับเอาคืนไปเถอะ
อ้าวถ้าไม่กินจะสั่งให้ฉันทำทำไมฮะ
ถ้าผมรู้ว่าชานมร้านของคุณเนี่ยแก้วละเป็นร้อยผมก็ไม่ซื้อตั้งแต่แรกหรอกครับ อ๋อที่คุณไม่ยอมติดป้ายราคาเนี่ยเพราะตั้งใจจะมัดมือชกลูกค้าใช่ไหม ฉลาดดีนี่แม่ค้าหัวหมอ
นี่พูดแบบนี้น่าจะหาเรื่องกันใช่ไหมฉันไม่ได้ทำแบบนั้นสักหน่อย
ผมไม่ได้หาเรื่องคุณครับผมพูดตามสิ่งที่ผมเห็นที่คุณไม่ยอมติดป้ายราคาเพราะตั้งใจจะมัดมือชกลูกค้าใช่ไหมล่ะ
ฉันมัดมือชกลูกค้าตรงไหนไม่ทราบฮะ
ก็ตรงนี้ไงครับชานมร้านของคุณขายแก้วละกี่บาทคุณยังไม่ยอมบอกลูกค้าเลยรู้ตัวอีกทีก็ตอนคุณยื่นให้ละว่าแก้วละเป็นร้อยอ่ะพอลูกค้าไม่เอาคุณก็บอกว่าทำให้แล้วเสียดายของ แบบนี้ไม่เรียกว่าฉวยโอกาสหรือเรียกว่าอะไรล่ะครับ
ฉันไม่ได้ฉวยโอกาสใครและที่ฉันไม่ติดป้ายราคาเนี่ยก็เพราะว่าฉันไม่ว่าง
คุณไม่ว่างหรือว่าจงใจกันแน่คุณก็ดูสิขนาดป้ายยังเขียนได้เลยว่าเปิดมานานกว่า20 ปีแล้วแล้วป้ายราคาแค่ไม่กี่อันดันบอกว่าไม่ว่างเขียน ดูก็รู้ครับว่ามันเป็นข้ออ้างชัดๆอะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะที่พูดแบบนี้เนี่ยไม่อยากจ่ายค่าชานมใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะเอาอีกกี่เรื่องมาอ้างยังไงคุณก็ต้องจ่ายค่าชานมให้ฉัน จ่ายมาซะถ้าไม่อยากมีปัญหาตามมาทีหลัง
ผมไม่จ่ายหรอกนะชานมหลอกลวงผู้บริโภค เอาไปครับผมไม่กินแล้วผมก็ไม่จ่ายด้วย
ได้ ถ้าไม่จ่ายฉันจะเรียกพ่อค้าแม่ค้าแถวเนี้ยมาจัดการคุณ
โหคุณถึงขั้นต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ฉันก็ไม่มีทางได้เงินจากคนอย่างคุณไง จ่ายมาซะถ้าไม่อยากมีปัญหา
เออผมจ่ายก็ได้ แต่ว่าเอาชานมของผมมาก่อน
เดี๋ยวจ่ายเงินมาให้ฉันก่อนสิคะ
โถ่เว้ย เอาไป ชานมบ้าบออะไรกันโคตรแพงเลย
ก็แค่นี้แหละ อ่ะชานมไต้หวันของคุณอะ
เรื่องไม่จบแค่นี้แน่จำผมไว้ให้ดีเถอะ
ฉันไม่จำไม่ใช่พ่อแม่หรือญาติพี่น้องของฉันสักหน่อย เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาชานมไต้หวันมาแล้วนะจ้าเลขเข้ามาจ้า
แม่ค้าฉันเอาชานมไต้หวันเย็น1แก้วแล้วก็น้ำเปล่าอีก1ขวดค่ะ
ได้จ้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ้า
ค่ะ
แม่ค้าครับผมเอาชานมไต้หวันหวานน้อยหนึ่งแก้วนะครับ
อ๋อได้จ้าตามคิวนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ชานมไต้หวันจากคุณลูกค้าแล้วก็น้ำเปล่าเนาะ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย ไม่เห็นมีป้ายเขียนติดไว้เลย
นี่จ้าน้ำเปล่าขวดเล็กทั้งหมด140 บาทจ้ะ
อะไรนะคะ สองอย่างนี้ตั้ง140 บาทเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะทำไมเหรอจ๊ะ
โอ้โห แพงจังเลยนะคะ ว่าแต่ชานมแก้วนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ชานมก็100ส่วนน้ำเปล่าขวดเล็กก็40 บาทจ้ะ
โหแพงมากเลยนะคะเนี่ย ชานมแก้วนี้ยังไม่ถึง20 ออนซ์เลยด้วยซ้ำ
คุณคะที่ฉันขายแพงเนี่ยก็เพราะว่าต้นทุนมันสูงอะค่ะไหนจะค่าเช่าที่ค่าอุปกรณ์อื่นๆถ้าฉันหักลบแล้วเนี่ยฉันได้กำไรไม่ถึง50 บาทด้วยซ้ำ
แต่ว่าถ้าแม่ค้าขายแก้วละ100 บาทมันแพงเกินไปนะคะราคานี้ชาวต่างชาติยังไม่กินเลยค่ะ
ใช่ครับ ค่าแรงวันหนึ่ง500 บาท ซื้อชานมแก้วเดียว100 บาทแบบนี้ไม่ต้องมีกินมีใช้กันพอดี
ฉันเห็นด้วยค่ะบางคนทำงานทั้งวันได้แค่วันละ300 บาทด้วยซ้ำ ราคาแพงขนาดนี้ไม่มีใครซื้อกินแน่นอนค่ะ
ถ้าจะพามเนี่ยก็ช่วยจ่ายเงินให้ฉันแล้วก็พากันไปพามไกลๆนะคะเพราะฉันไม่อยากฟังจ่ายมาค่ะ
โห นอกจากจะขายแพงแล้วเนี่ยยังปากไม่ดีอีกนะคะแม่ค้าคนนี้เกินไปจริงๆ
จริงด้วยครับ แม่ค้าแบบนี้อ่ะผมไม่ซื้อหรอก ชานมที่สั่งไปอ่ะผมไม่เอาแล้วนะครับ
อ้าวคุณจู่ๆจะมายกเลิกแบบนี้ได้ไงสั่งแล้วก็สั่งเลยสิคะ
ทำไมยกเลิกไม่ได้ล่ะครับ แม่ค้าก็ยังไม่ได้เริ่มทำเลยนี่ครับ
ฉันจะทำหรือไม่ทำมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยแต่ประเด็นคือคุณเนี่ยมาสั่งแล้วก็ยกเลิกไงยกเลิกไม่ได้ค่ะ
ยกเลิกได้สิคะก็ในเมื่อแม่ค้ายังไม่ได้ทำเลยอะลูกค้ามีสิทธิ์เปลี่ยนและยกเลิกได้ตลอดเวลาค่ะ
ฉันบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิคะพวกคุณสองคนคิดจะเหลี่ยมกับฉันเหรอ
ใครกันแน่ครับที่เหลี่ยมอะ ทั้งขายชานมแพงไม่ติดป้ายราคาแถมไม่พอยังโกหกอีกว่าเสียค่าเช่าที่แพง ต้องเป็นแม่ค้าแบบไหนถึงโกงลูกค้าได้ขนาดนี้
อะไรฉันไม่ได้โกงซะหน่อย
คุณคะช่วยอธิบายเรื่องค่าเช่าที่อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับผู้หญิงคนนี้เขาโกหกผมครับว่าทำเลตรงนี้เป็นทำเลทองเสียค่าเช่าที่แพงแต่ความจริงแล้วที่ตรงนี้เป็นที่ของรัฐครับและเขาก็ไม่อนุญาตให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตั้งแผงลอยขายด้วยซ้ำ
งั้นก็แสดงว่าที่แม่ค้าคนนี้เขาบอกว่าค่าเช่าที่แพงอ่ะเขาก็โกหกกันสิคะ
ใช่ครับผู้หญิงคนนี้เขากำลังโกหกคุณอยู่
ไม่ใช่นะคะคุณฉันไม่ได้โกหกค่ะที่ตรงนี้ค่าเช่าแพงจริงๆนะคะเจ้าผู้ชายคนนี้ใส่ร้ายฉันแน่ๆเลยค่ะคุณจริงๆนะคะ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายคุณครับเพราะผมเนี่ยถามเจ้าหน้าที่มาเรียบร้อยแล้ว เชิญครับคุณ
รีบบอกนะว่าแกเรียกเจ้าหน้าที่มา
ใช่ไงครับผมบอกคุณแล้วไงว่าจำผมให้ดีๆเพราะว่าผมเนี่ยกัดแล้วไม่ปล่อย
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลบริเวณนี้ และฉันจะมาแจ้งว่าทางเราเนี่ยไม่เคยเก็บค่าเช่าที่จากแม่ค้าเลยนะคะ แล้วอีกอย่างบริเวณเนี้ยทางเราไม่อนุญาตให้แม่ค้าเนี่ยมาตั้งแผงเพื่อขายของนะคะ ฉันเนี่ยอยากให้คุณเก็บข้าวของคุณออกไปค่ะ ถ้าคุณไม่เก็บแล้วก็คุณต้องจ่ายค่าปรับตามกฎระเบียบ และถ้าคุณไม่ทำตามอีกทางเราจำเป็นต้องขนข้าวของคุณออกไปนะคะ หวังว่าคุณเนี่ยจะให้ความร่วมมือนะ อ๋อและขอบคุณคุณมากนะคะที่เป็นหูเป็นตาแล้วก็แจ้งทางเราอะค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ผมว่าแล้วเชียว ดีนะที่ผมยังไม่ได้จ่ายเงินน่ะไม่งั้นน่ะต้องเสียเงินฟรีๆตั้ง100 บาทแน่ๆ อย่างไม่ขายขี้โกงหลอกลวงลูกค้าหน้าไม่อายต่อไปเนี้ยผมจะไม่มาซื้อไม่แวะแล้วก็จะไม่มาเหยียบร้านนี้อีก
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนสิคุณสั่งแล้วไปจ่ายเงินแบบนี้ได้ไงก็ไปจ่ายเงินเลยนะกลับมาก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เพราะว่าแกสองคนเลยนะทำให้ร้านฉันไม่มีลูกค้าเข้าเลยสักคนอะ
เป็นเพราะคุณต่างหากครับ ถ้าคุณไม่โกงผมก่อนเรื่องแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นหรอก อ๋อถ้าคุณยังขายชานมแก้วละ100 บาทอยู่แล้วก็ผมจะแจ้งหน่วยงานที่คุ้มครองผู้บริโภคมาตรวจสอบร้านของคุณว่าร้านของคุณเนี่ยขายเกินราคาหรือไม่
ใช่ค่ะถ้าคุณตั้งใจทำมาค้าขายสุจริตตั้งแต่แรกคุณก็ไม่ต้องโดนแบบนี้หรอกแม่ค้าแบบคุณอ่ะมันต้องโดนสั่งสอนคุณคะฉันสั่งแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ ใจเย็นก่อนนะคะนี่คุณที่จะทำอะไรอ่ะ
ในเมื่อคุณอยากขายชานมราคาแพงมาก ฉันก็จะเอาชานมพวกนี้ไปเททิ้งไงล่ะ ลูกค้าคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาซื้อชานมราคาแพงๆไงล่ะ
อ๋อคุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ ของพวกนี้มันเป็นเครื่องทำมาหากินของฉันเลยนะคะฉันขอร้องล่ะอย่าเอาฉันไปทิ้งเลยนะนะคุณนะ
ฉันไม่สน
คุณ ชานมของฉัน เฮ้ย หลีกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ยน่าเสียดายเลยอ่ะ ไปก่อนเลยไอ้ลูกค้าบ้า
นี่ครับ
โอ้เลยอ่ะแล้วอย่างนี้จะทำมาหากินยังไงอ่ะโอ้ไม่ชานมของฉัน โอ้ย